สัสดีครับานายตะเทนมาแล้วตั้งแรายการเลยโอ้ตอนรับผู้ชมนะเก,ก็สู่รายการนายตะเทนนะครับผมวันนี้นะคะไม่ได้อยู่กันแค่2คนเท่านั้นค่ะวันนี้คนอบอุ่นมากนะคะเพราะว่าเรากําลังจะต้อนรับหนึ่งหนุ่มที่หล่อมากๆแล้วก็บินมาจากเกาหลีใต้เลยด้วยใช่แล้วแล้วต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของรายการด้วยแล้วคนไทยด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาจะมาโปรโมทเวิร์ทัวร์ครั้งแรกของเขานะฮะนั่นก็คือแหมจะบอกว่ายังไงดีล่ะเออ เราไปพบกับแขกรับเชิญสุดเจ๋งของเราตั้งแต่ช่วงแรกเลยแบมแบมกันพีมุกครับสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะแบมแบมเยินดีมากเลยขอบคุณมากเลยที่มาสวัสดีค่ะขอบคุณมากนี่แบมแบมมาพูดคุยกับเราสดๆในรายการเลยเพราะว่ากำลังจะเตรียมตัวเดินสายเวิร์ลทัวร์แล้วเริ่มต้นกันที่เกาหลีใต้ใช่ไหมคะเราให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเตรียมตัวยังไงบ้างเราแอบเห็นนะว่าฟิตหุ่นแบบโอ้ซิกแพคปังๆอันนี้เกี่ยวข้องกับเวิร์ลทัวร์ไหมคะ เออจริงก็เ er ก hmm. claro ี่ยวครับผมก็คืออยากที่จะแบบโชว์ให้ทุกคนเห็นในภาพลักษณ์ของผมที่แบบมันเข้าเชฟหน่อยนิดนึงผมก็เลยเริ่มออกกำลังกายอีกรอบนึงครับครับผมแล้วก็ world tour ตอนนี้ก็เตรียมตัวเกือบจะเสร็จแล้วครับประมาณ90%แล้วครับผมชื่อเต็มๆของ world tour ครั้งนี้ก็คือ area 52 area 52ครับผม first time world tour ด้วยของโซโล่ของผมเป็น first time เป็นโซโล่ first time ของน้องแบมแบมด้วยใช่ไหมโอ้โหแต่มันต้องลงเลเวลว่าเป็น area 52 f t y two อ๋อคือก็คือเป็นชื่อ w o r l d tour ขอผม area 52ก็คือ รู้จักเอเรีย51ไหมครับของเมกาใช่ใช่ที่ที่แบบว่าคนเขาจะแบบว่าบอกว่าที่นี่มีเอเลี่ยนอะไรที่เป็นเขตดลับอะไรอย่างงี้ครับซึ่ง ผมเกิด2พฤษภา,าครับครับผมแล้วพอมาเอามาตีเป็นตัวเลขคือ52ก็เลย Area 52ก็เลยเป็น Area 52ลต <52 S 1> แล้วผมก็แบบเป็นคนชอบแบบว่าพวก UFO ชอบแบบจักรวาลอะไรอยู่แล้วด้วยผมก็เลยแบบเอาความชอบตรงนั้นมาใส่เป็นคอนเซปต์ในการทัวร์รอบนี้ด้วยครับผมโอ้โหใช่ครับนะฮะแต่ว่าจริงจริง ัวร์เนี่ยจะเริ่มรู้สึก16กันยาอ่าใช่ครับผมใช่ไหม<ช>ฮะแต่ว่าตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วอะไรจะได้เห็นบ้างในโซโล่เวิด์ทัวร์ครั้งแรกของน้องแบมแบมจริงๆไม่อยากสปอยมากนะครับแต่ว่าเออจะได้เห็นรูปแบบการแสดงแบบใหม่ครับผม<ช>ที่<ผ>ม,มันอาจจะแตกต่างหรืออาจจะแบบหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ครับผมอันนี้ก็ผมว่าเดี๋ยวเราดูดีกว่าเพราะว่าแบบจะบอกไปเดี๋ยวมันไม่สนุกนะไม่ปกติเราเต้นไปเราก็ร้องไปใแต่อันนี้บอกว่าใหม่กว่านั้น ปกติก็จะเป็นแบบว่าไปไม่ไม่ไม่ยากไปยากไปนะปกติมันจะประมาณแบบว่าแบบก่อนเริ่มเนี่ยก็จะแบบมีโอเพนนิ่งวิดีโอใช่ไหมผมแล้วก็เปิดฉากมามีผมยืนอยู่ร้องเพลงแล้วก็ดับไฟลงแล้วก็ร้องอีกเพลงหนึ่งดับไฟลงแล้วก็สวัสดีค่ะเป็นแบบย่างเงี้ยผมไม่อยากใช้อย่างนั้นแล้วตรงนี้รับรองว่ามัใหม่มันจะเป็นอีก ภาพอีกรูปแบบหนึ่งของการแสดงเลยเรียกว่ารูปแบบโชว์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแตกต่างกว่าเดิมแน่นอนเราอากาเซ่ไทยล่ะคะเมืองไทยอ่ะเป็นประเทศเมืองเมียนหลวงอ่ะเมียหลวงนะในความรูอยู่รู้สึกว่าของบ้านเรานี่น่าจะเป็น16ตุลาเป็น28ตุลาจะได้เจออะไรพิเศษพิเศษบ้างไหมคะแบบแบบก็ของประเทศไทยเนี่ยผม28ตุลาก็ เอป็นสเตเดียมครั้งแรกของผมเลยครับผมครับผมแล้วก็เป็นการโชว์ outdoor ครับซึ่งพอมันเป็น outdoor เนี่ยมันสามารถเอ่อทำการทำโชว์ได้อีกอ่หลายหลายรูปแบบเลยผมก็เดี๋ยวยังไงด้วยสถานที่ด้วยด้วยมันเป็นบ้านเกิดของผมด้วยยังไงมีความพิเศษแน่นอนอยู่แล้วครับโอ้โหฝั่งเราเตรียมตัวไว้เยอะมากแล้วแล้วฝั่งอาเซเยนไทยอ่ะเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรถ้าจะไปแบบครั้งนี้เพราะว่าครั้งนี้พิเศษจริง เต็มตัวอะไรเหรอครับผมเอ่อแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนมารับแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนอันเนี้ยอยากรู้เพราะว่าปกติเราจะเรียกอากาเซ่อากาเซ่ตลอดใช่ไหมแต่ว่าหลังๆเนี่ยจะได้ยินคำว่าเอเลี่ยนก็คือก็คือเป็นอากาเซ่แหละครับผมก็คือเขายังเป็นนกน้อยแบบเหมือนเดิมครับแต่ว่าคือเขาก็เริ่มกลายพันธุ์ครับผมจากแบบตอนแรกตอนที่เดบิวต์แรกก็เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนกนก กระเจี๊ยบป่ะนกนกตัวเล็กๆตัวเล็กๆใช่ป่ะผมลูกนกก่อนลูกนกจิ๊บก่อนใช่จิิแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นนกที่แบบมันดูหงอกหงอกมันรองวิกฤตรุนแรงขึ้นเรื่อยๆรครับผมจนตอนนี้กลายพันเป็นแบบเป็นนกเอเลี่ยนครับแบบไม่มีขนแล้วแล้วก็ เท่ากับชื่อแอร์เวีย52แอร์เวีย51มีก็เป็นแอร์เวีย52เนี่ยแต่ว่าเป็นนกกลายพันธุ์เป็นนกกลายพันธุ์เท่ากับว่าเป็นอังกฤษแต่นั้นไม่แน่นะอาจจะมีแบบว่าคนแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนไปซึ่งแบมแบมก็เอ็นเเครชเพราะอยากแต่งตัวเลยก็แต่งตัวมาเลยใช่ครับแต่งเลยแต่ว่าก็มันเป็น outdoor ด้วย outdoor ด้วยแบบได้ร้อนด้วยแล้วก็แบบคนเยอะด้วยก็แต่งตัวให้แบบเอาที่ตัวเองสบายด้วยสบายสบายเหมาะให้ปลอดภัยหน่อยบ้านเรานะแล้วอย่างนี้แบมแบมต้องอัปเดตเรื่ จะตามเทรนมันก็ยากแหละเพราะมันไปไวอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันมีเทรนคำอะไรด้วยเหรอผมยังอยู่ที่บุ๊คเดิมอยู่เลยอะไรมีถั่วไหมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยมีถั่วไหมเออผมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะจริงเหรอครับผมสีเหลืองอย่างสีเหลืองนี้ได้ไหมสีเหลืองะไรครับใช่ไหมสีเหลืองเดี๋ยวนี้เขาต้องยิงบุ๊คด้วยอย่างสีอย่างโลอย่างมีดอะไนฟ์เอ้ยอีโต้อ๋ออีโต้อ่ามันต้องประมาณอย่างนี้สาระโอสาระโออะไรเงี้ยความงงแบบแบบ้บบครับผมเออแต่มันตลกเหรอครับนั่นน่ะสิ แต่เขาขับกันนะเออเขาขับกันเออแต่ชวนขับกันอาจจะเป็นทายแบบถั่วมีถั่วไม้อะหมมีถั่วไม้อะไรเงี้ยแค่ถั่วไม้มีถั่วไม้แบบนี้ก็มีอะไรก็สอนผมหน่อยแล้วกันเอาไปใช้ได้เอาไจริงๆอะอยากจะให้สอน s o u r and s w e e t เพราะว่าซ้อมเต้นมาแล้วอจริงเหรอผมซ้อมแล้วรู้สึกว่าหัวไหลอะมันฉีกรู้สึกว่าเราต้องเต้นผิดแน่ๆเลยอะไม่คือทั้งเอ็มวีอะที่ดูมาเต้นได้ขนาดนี้นะนี่ซ้อมมาเท่านี้ถูกไหมคะไม่มาใช่ไหมมันมีท่าที่ง่ายกว่านี้ไหมอ๋อจริ Soul and Switch ถ้าไม่ยากนะครับผมคือจะมี เป็นเหมือนกับเป็นเมนพอยต์ของอการเต้นของเซเวินสุรล่องนี้คือมันจะเป็นท่าแบบออย่างเงี้ยครับผมแบบอยู่ประมาณนี้ครับผมง่ายๆเลยครับให้ทุกคนทำตามได้ประมาณนั้นครับผมโอเคโอเคอ๋อเนี่ยได้แล้วไม่ก๊อกแก๊กเนี่ยอค่ทอดเตะขาครับจับหน้าเจ้าของเพลงเขามาสอนมันก็ดูไม่ก๊อกแก๊กนะถ้าเราทำเองก็จะก็จก๊อกแก๊กเลยอยู่ประมาณอย่างงี้ครับอยู่อี้เรื่อยๆครับผมเนี่จะเป็นเมนพอยต์ของเทนนี้ก็จัเปรี้ยวแล้วอมหวานแล้ว แล้วก็จะได้ดูโชว์กันเต็มๆในเวิร์ลทัวร์ด้วยนะคะนอกจากเวิร์ลทัวร์แล้วมีโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆได้รอติดตามหลังจากนี้อีกบ้างไหมคะแบมแบมโอ้โหให้สปอยกันแล้ว <laughs> มีตะโค้ให้ผมย้ำมจากเล็กอันที่พูดได้นิดๆหน่อยๆก็อย่างที่ <c oughs> ตอนนี้เหมือนสองสคนเริ่มรู้แล้วครับก็สปอยได้ก็คือ,อะระหว่างเวิร์ลทัวร์เนี่ยผมะจะมีปล่อย อะไรสักอย่างหนึ่งออกมาระหว่างเวิร์ลทัวร์ครับผมแล้วก็ภายในสักเมืองที่ผมจะไปเนี่ยอาจจะแบบโชว์เป็นที่แรกอะไรประมาณนั้นครับผมซึ่งเพลงนี้มันไม่ได้เป็นเพลงที่ผมจะปล่อยที่ประเทศไทยแล้วก็ไม่ใช่เพลงที่จะปล่อยที่ประเทศเกาหลีด้วยครับผมก็ต้องรอดูกันเวิร์ลทัวร์เขามีที่ไหนบ้างมีโซมาลิลามาเก้าวกราลัมเปอร์ฮจิมินบังคลาโอซาก้าโยโกฮาม่า แต่เพลงนี้ไม่ได้ปล่อยที่โซและไม่ได้ปล่อยที่แบงคอกแล้วก็ไม่ได้ปล่อยในนี้ด้วยอ้าวไไม่ด้ในนี้ด้วยไม่พอนี้เป็นเวิลด์ทัวร์แบบว่าฝั่งเอเชียก่อนใช่ชียก่อนจะไปที่อื่นถ้าดูถ้าดูในโปสเตอร์จริงๆจะบอกว่ามีแอนด์มอร์ใช่อีกหลายที่ดังนั้นแอนด์มอร์นั่นแหละแค่จะที่ไหนและเมื่อไหร่ทั้งหมดที่ว่าไปนี้จะไม่รู้ว่าน้องแบมจะปล่อยเซอร์ไพรส์อะไรออกมาใช่ครับแต่อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ อันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าบางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ของใครสักคนหนึ่งที่จะมาขึ้นเวทีร่วกับเรานแ,แบบใช่ครับมีเกสครับก็แขกรับเชิญของโชว์ที่ประเทศไทยเนี่ยคือ,คอพี่มากับผมทีมผมครับนี่มาตัวนั่นเองซึ่งในแต่ละที่ก็จะเปลี่ยนแขกรับเชิญไปด้วยไหมคะับแบบแบบก็จะมีบางที่ที่ไม่มีครับผมแล้วก็หลายๆที่ก็จะมีแต่ส่วนใหญ่ก็คือผมก็แบบผมก็เอาแบบคนรู้จักมาบ้างหรือเอาคนที่ไปเกี่ยวข้องกับ คนที่เคยร่วมงานมาก่อนอะไรเงี้ยแบบเอามาเป็นไข่รับเชิญแบบมาจอยกันในคอนเสิร์ตเนี่ยผมซึ่งบางที่ก็อนาล์สเหมือนประเทศไทยเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าที่มาร์กจะมาครับแต่ว่าก็ยังมีหลายประเทศครับที่ แบบไม่ออเน็ตแล้วเดี๋ยวก็รอเซอร์ไพรส์บนเวทีเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้างั้นอากาเซ่อยากจะแบบเห็นก็คือต้องไปให้ทั่วทุกที่เลยเวทัวร์ตามไปเลยดูว่าเอ้าวันนี้มีใครมีอะไรพิเศษบ้างแบมแบมจะปล่อยอะไรใหม่ๆมาตอนโชว์ไหนก็คือไปตามโชว์อะไก็แตกต่างกันแต่ละประเทศอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นที่นี่ก็คือมาร์กน้องมาร์กมาใช่ไหมโชว์ก็ต่างๆเนี่คือยังไม่บอกนะว่าเป็นที่ไหนถ้าอยากจะรู้ก็ต้องตามไปแต่ละที่น่าจะดีกว่านะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงตอนนี้ เพื่อนฝั่งของก็เซเว่นเราก็ยังสนิทสนมกันเหมือนเดิมแน่นอนครับผมก็พูดคุยกันตลอดครัอย่างพี่มาร์กนี่ก็ก็คุยเรื่องเนี่ยครับเรื่องทัวร์กันมานานพอสมควรแล้วก็เลยได้มาเป็นเกสในงานนี้ของเราด้วยนะซัพพอร์ตกันตลอดนั่นแหละนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือมาเพื่อจะมาโปรโมทเวทีแล้วก็มาอยู่ไทยครั้งนี้นานเท่าไหร่คะับแบมแบม ผมถึงวันวันนี้วันอะไรครับวันจันใช่ไหมวันจันผมถึงวันเสาร์ครับผมแล้วก็เมื่อวานทํางานครับผมแล้วก็วันนี้เสร็จปุ๊บกลางคืนเนี๋ยผมกลับเลยผมกลับเลยใช่ต้องกลับไปเต็มตัวต่ออีกเลย่ไแต่ว่าก็ได้ทําอะไรที่อยากทําในไทยได้กินอะไรที่อยากกินในไทยไปหรือยังคะก็ดหนยครับผมวันแรกที่คิดถึงอะไรที่สุดตอนแรกอยากกินส้มตำครับผมคือวันแรกที่ถึงก็ เรียบร้อยแล้วครับส้มตำครับผมอยผมตอนนี้อย่างอื่นก็ไม่รู้สิอะไรก็ได้ที่มันแซ่บๆครับผมสักอย่างอะไรก็ได้ที่มันแซ่บๆใช่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรืออ่าก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้โหแบบพี่เต๋อจะไปเหมามาให้มันต้องแซบวันนี้น่าจะไปอีกหลายที่ตอนนี้ ฝั่งน้องอากาเซ่น่าจะเตรียมไม่เตียมเรื้อยแลยนะถ้าใครดูสดอยู่นะตอนนี้นะฮะอยากให้แบมแบมได้ทานกันก่อนจะกลับไปนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเวิร์ลทัวร์นี่แหละคือสิ่งที่หลายๆคนรอคอยอยากให้แบมแบมฝากเลยค่ะอากาเซ่ที่ตั้งตารอมากๆที่จะได้เจอแบมแบมในเวิร์ลทัวร์ครั้งแรกแบบโซโล่ด้วยค่ะครับผมมองนี่นะครับโน้านี่เลยผมก็เวิร์ลทัวร์ครั้งแรกของผมนะผม area f i f t นะครับก็ยังไงแบบหลายๆคนนะครับผมตั้งใจเตรียมตัวเพื่อจะนำโชว์ดีๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมยังไงก็ ปัดไม่แพงนะครับช่วยกันหน่อยเถอะปรับตัวด้วยครับขอบคุณมากตอนนี้อ่ะกันเ บัตรแพงไม่แพงไม่กลัวกลัวกดไม่ได้ค่ะตอนนี้ก่อนที่เขาจะซื้อบัตรอ่ะเขาไปเพิ่มสเปคคอมกันหมดแล้วอ่ะเขาไปมูนกันแล้วเขาให้กดทันขอให้กดทันแต่ถ้ากดไม่ทันมีอีกหลายรอบโบกหลายรอบไปได้ในหลายนาทีด้วยค่ะสเวทูเอเวอร์ฟิฟตี้52ของน้องแบมแบมนะครับทุแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปต้องบอกงี้ตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่ารายการนายเอ็นเตอร์เทนของเราเนี่ยกำลังจะครบรอบ21ปีอยากให้น้องแบมแบมช่วยอวยพรรายการนายเอ็นเตอร์เทนก็ได้เลยครับ ก็โอเคครับในแอน์เทนนนครับผมก็คือเป็นรายการที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะผมดูมาเป็นรายการที่ผมว่าเติบโตมาพร้อมกับคนไทยหลายๆคนนะครับผมยังไงก็หวังว่าในอนาคตจะ อยู่กับคนไทยแล้วก็เป็นรายการดีๆแบบนี้ให้กับคนไทยไปตลอดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมดีๆด้วยครับแบมแบมด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกับแบมแบมนะคะในคุณน้องแบมแบมกันกนะะใช่แล้วแล้วก็เจอกับแบมแบมใน World Tour นะคะแบมแบม The First World Tour Area 52นะคะในวันที่28ตุลาคมที่ประเทศไทยขอบคุณแบมแบมมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาละฮะพักกันสักครู่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องราวในกระทรวงการเทืงมาอัปเดต